สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการรวม คนที่ มีจิตใจรัก น้องมโนเป็นที่ตั้งเลย ไม่ต้องบอกว่าให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับว่า บรรยากาศในวันนี้ มันก็จะเป็นกึ่งเศร้ากึ่งรวมญาติแต่ว่าเราไม่อยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนี้เพราะ เราอยากจะรวมกันโดยที่งานสนุกนะครับ วันนี้นะครับโดยการนำของพี่ๆหลายๆทีม ด้วยความที่มีใจรักน้องมโนเป็น ที่ตั้งนะครับทุกคนรวมกันมา ด้วยใจรักคนละนิดคนละหน่อย และน้องๆทีมแดนเซอร์ วันนี้ทั้งหมด10ทีม จะมาร่วม เต้นโชว์นะครับเป็นการไว้อาลัยให้กับน้องมโนในค่ำคืนวันนี้ อันดับแรกเราต้อง ขอขอบคุณก่อนนะครับทีมเพราะเราจะไม่เห็นสีสันแบบนี้เลยถ้าไม่ได้เจอพี่ๆพวกนี้ที่ออกตัวที่ช่วยน้องมโนนะครับ ทีมแรกนะครับเห็นโครงสร้างสวยๆอย่างนี้นะครับก็เป็นทีม BK Light and Sound แล้วก็ OK Work นะครับ Stage Man นะครับ ทีมที่2ครับระบบแสงจาก BB Band และก็ BSS แห่งจังหวัดสิงห์บุรีครับ ทีมที่3นะครับจะเป็นLighting Engineer ก็จะเป็นน้องบูมนะครับ Versatile นะครับแล้วก็น้องอาร์มธนกรนะครับเป็น Lighting Engineer ควบคุมระบบแสงในค่ำคืนวันนี้ครับ Band Gear นะครับเครื่องดนตรีทั้งหมดก็คือ Jasmine Light and Sound โดยน้องตั้ม CH Digital นะครับ จอ LED วันนี้สวยๆนะครับ DK และ and Sound หรือว่าเรารู้จักกันดีโดยบางขามนครโปรโมชั่นครับ Sound Engineer วันนี้ ระบบเสียงเพราะๆครับผู้ใหญ่ตึงซาวชนบทครับ เป็น Sound Engineer ให้กับพี่ต่ายอรไทยวันนี้ให้เกียรติกับพวกเรานะครับและระบบเสียงที่เป็นเซตนอกทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับมนเทียน Light and Sound สิงห์บุรี พร้อมกันหรือยังครับวันนี้ เริ่มต้นในช่วงเบรกแรกกันก่อน นะครับสำหรับ1ชั่วโมงถัดนี้ไปเป็นเพลงช้าๆให้กับด้านหลัง AP Band ครับและจะมีทีมแดนเซอร์ รับผิดชอบในทีมแรก วันใหม่แดนโชว์ครับ
กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆศิลปินทุกๆท่านด้วยแล้วกันครับ ในบทเพลงแรกนะครับผมจากผลงานเพลงเศรษฐีลูกพ่อแก่ครับ
เป็นลูกพ่อแก่ที่เข้มแข็งไม่อับจน ใครได้เห็นจึงต้องรน กราบต้องบน และรักใคร โอ้สีสีหน้าคู่จงงามสถิตใจ ด้วยอาคมจากข้างในใครเห็นเป็นตากระตูปู กราบครูบาวิชาดีบ้านทองเนียมเป็นดังแสงไฟ เทียนส่องเดินทางชีวิตใหม่ ราชสีห์ทรงสั่งสะกดใจ ให้โลกทั้งสามใบ มาดลบันดาลให้ลูกจงรวย พ่อแก่เจ้าขา พ่อแก่เจ้าขา โปรดเมตตา หนุนเกณฑ์ชีวิตให้ลูกสดใส พ่อแก่จงมาประสิทธิเม ยิ่งร่างกายให้คนนิยมและรักใคร ให้เป็นเศรษฐี ลูกพ่อแก่
ลูกหลานกู จะต้องมิน้อยหน้า ด้วยอุณาโลมาประนัชชายเต ใครเห็นใครนิยม ด้วยเอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะ เทวโสถีภวันตุเต ลูกกูจงรวย
เศรษฐีลูกพ่อแก่แล้วกันครับผมสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับ กราบครูบาวิชาดีบ้านทองเนียมเป็นดังแสงไฟ เทียนส่องเดินทางชีวิตใหม่ ราชสีห์ทรงสั่งสะกดใจ ให้โลกทั้งสามใบ มาดลบันดาลให้โลกจงรวยพ่อแก่เจ้าข้า พ่อแก่เจ้าข้า โปรดเมตตาหนุนเกณฑ์ชีวิตให้โลกสดใส พ่อแก่จงมาประสิทธิเม ยิ่งร่างกาย ให้คนนิยมด้วยรักใคร ให้เป็นเศรษฐี ลูกพ่อแก่พ่อแก่เจ้าขา พ่อแก่เจ้าขา โปรดเมตตา ยิ้มแย้มชีวิต ให้ลูกสดใส พ่อแก่จงมาประสิทธิ์เสน่ห์ยิ่งร่างกายให้คนนิยมด้วยรักใคร ให้เป็นเศรษฐี ลูกพ่อแก่ เศรษฐีลูกพ่อแก่แล้วกันครับให้สวัสดีท่านด้วยแล้วกันครับเป็นช่วงแรกของพวกเราแบนเกียร์พี่แบนแล้วกันครับในช่วงแรกตรงนี้
ส่งต่อ